แล้วคุณจะทึ่งกับอานุภาพมหาศาลของคำนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือคำว่าขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะซีรีส์นะคะชีวิตแต่งงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ EP นี้หน่อยจะบอกว่าอานุภาพของคำนี้นะคะมันมีพลังมหาศาลในการใช้ในชีวิตคู่ของคุณนะคะซึ่งคนส่วนมากไม่ยอมพูดนั่นก็คือคำว่าขอบคุณนะคะชอบจะปากหนักกันโดยเฉพาะคนไทยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราคิดว่าสิ่งที่คู่ชีวิตของเราทำให้เนี่ยมันเป็นหน้าที่นะคะเขาทำให้ก็ดีแล้วจะพูดทำไมคำขอบคุณนะคะบางทีพูดไปก็ยังเขินเลยใช่ไหมคะนี่แหละมันจึงเป็นสาเหตุที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของแต่ละคู่เนี่ยนะคะมันดาวลงนะคะคือเราไม่ชอบพูดคำว่าขอบคุณให้กันและกันแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยคิดว่ามันเป็นหน้าที่แต่พอ จะพูดก็ต่อเมื่ออะไรที่มันทำให้เราขัดใจอะไรที่มันเป็นคิดว่าเราต้องเคลียร์กันแล้วก็พูดนะคะพยายามเทรนตาตัวเองในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะแล้วก็พูดออกมาทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะแล้วทีนี้พอเราเทรนตาตัวเองให้มองแต่โฟกัสในสิ่งที่ไม่ดีนี่แหละความสัมพันธ์มันถึงมันแย่ลงนะคะบางคนคิดว่าทำไมความสัมพันธ์ฉันถึงแบบจืดชืดฉันถึงแบบว่ามันไม่ได้รักกันเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเราไปเทรนตาตัวเองในสิ่งที่ มันไม่ได้ชอบไงเราไม่ได้ชอบนะคะว่า สิ่งนี้มันเป็นปัญหาก็พูดขึ้นมานะคะส่วนไอ้สิ่งเล็กน้อยๆที่เราทำให้กันนะคะขอบคุณกันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็นหน้าที่ก็เลยไม่พูดสุดท้ายละเลยเรื่องนี้นะคะ แนะนำอย่างนี้เลยค่ะก็คือว่าคุณไม่รู้หรอกว่าอานุภาพของคำว่าขอบคุณเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแม้ว่าคุณจะทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้กันนะคะขอให้พูดคำขอบคุณมันออกมายกตัวอย่างเวลาที่เราได้รับคำขอบคุณนะคะจากใครสักคนนะคะจากคู่ชีวิตของเราก็ได้แม้ว่าเราจะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เขาหรือยิ่งใหญ่ก็ตามแล้วเราได้ยินคำว่าขอบคุณน่ะความรู้สึกของเรามันเป็นยังไงมันโคตรดีใจใช่ไหมมันรู้สึกว่าเรามีคุณค่าเรารู้สึกว่ามันเติมเต็มอะนะคะมันเป็นคำที่เล็กน้อยแต่เชื่อไหมว่าพลังมันมีมูลค่ามหาศาลนะคะเวลาที่เราพูดขอบคุณคนอื่นเหมือนกันคนที่ได้ฟังเขาอาจจะไม่บอกว่าอุ้ยรู้สึกดีชโลมใจฉันมากฉันรู้สึกว่าแบบฉันอยากได้ยินอีกอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่พูดนะคะแต่มันจะประทับลงไปในใจของผู้ฟังนะคะซึ่งคุณเองก็ไม่รู้ตัวนะคะเพราะนั้นเวลาที่คุณพูดขอบคุณนะคะไม่จำเป็นต้องรอให้เขาบอกว่าเขาดีขนาดไหนรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ให้คุณมั่นใจไว้เลยค่ะว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันทำถูกกฎและมันทำถูกที่แล้วคุณจะรู้นะคะว่า มันทำถูกต้องนะคะให้คุณรู้นะคะว่าอานุภาพของคำขอบคุณนะคะมันไม่เคยทำให้คุณผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นเทรนตาตัวเองให้มองเห็นแต่ข้อดีของคนอื่นโดยเฉพาะคู่ชีวิตแล้วกล่าวขอบคุณแม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยๆนะคะแล้วคุณจะเห็นปรากฏการณ์แล้วคุณจะเห็นอานุภาพของมันว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นขนาดไหนจากเพียงแค่คุณเริ่มเทรนตาตัวเองให้เริ่มกล่าวคำว่าขอบคุณเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะกฎเหล็กของการอยู่ในชีวิตคู่ให้ประสบความสำเร็จคือคำว่าขอบคุณค่ะนะคะอย่าละเลยสิ่งนี้อย่าคิดว่ามันเป็นหน้าที่นะคะการันตีเลยค่ะถ้าคุณ ฝึกพูดบ่อยๆนะคะความสัมพันธ์ดีขึ้นแน่นอนชัวร์นะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะ